อ่ะ
แนะนำตัว
ทักทายกันก่อนค่ะสไตล์ FELIZZ
พอซับ
สวัสดีค่ะพวกเรา FELIZZ
หนูไม่ใช่น้องน้อยแล้ว
ไม่ใช่น้องเล็กสุดแล้ว
มีใครอายุเท่าเราบ้างไหมที่ประกวดเมื่อกี้
อุ้ย
มีคนมากเลยค่ะ
จริงๆรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกับพวกเราเท่านั้น
เยอะนะ หนูเรียกว่าได้นั่งนับดีกว่าค่ะว่าห่างกันกี่ปี
สงสารพี่ใหญ่ของเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่จู
โอเค
พี่จู
โอเค
พี่จูเรียกได้ว่าอาวุโสที่สุด
โอ้
มาโชว์เมื่อกี้โชว์เมื่อกี้บนเวที
ประทับใจมากค่ะ จริงๆ คือหลาย ๆ คนมีความสามารถเยอะมาก ๆ เลย หนูนั่งดูแล้วแบบรู้สึกมีไฟมากขึ้นเองด้วยซ้ำว่าแบบ เออ เห็นแล้วก็เออเราก็ต้องทำให้ดีเหมือนกันเพราะเราเป็นรุ่นพี่แล้ว
ก็ก็รู้สึกกดดันเหมือนที่พี่แจสเปอร์พูดกันบนเวทีว่าแบบ เฮ้ย มาจับมือกัน
มันแบบพูดเหมือนกันกับเราที่เราพูดกันเลย
เราต้องเราต้องเราต้องช่วยกันทำเนาะเพราะว่าน้องๆเขาเก่งกันมากเลยแล้วเราก็แบบไม่ใช่น้องๆสิพี่ๆด้วย แต่ว่าก็คือแบบเก่งกันมากจริงๆจนรู้สึกว่าศิลปินคุณภาพนี่แหละค่ะที่จะมาอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี
พอเห็น
เขาจบ
พอเห็นน้องๆแล้วแบบรู้สึกไงเพราะว่า เพราะว่าเราเองก็เคยผ่านมา
ไหน
แซง
อ๋ออุ๊ยจริง ๆ แอบเห็นแล้วก็คิดถึงเหมือนกัน เพราะว่าเราเองก็เคยเป็นหนึ่งคนที่ขึ้นไปยืนบนนั้นเหมือนกัน แล้วตอนนี้ก็เหมือนเราเป็นแบบคนเป็นที่เป็นศิลปิน เป็นรุ่นพี่มานั่งดูแล้วก็แบบรู้สึกว่าหนูน้ำตาจะไหลอะมันแบบนึกถึงวันวาน
อ่ามีอะไรบอกน้องไหมเฮ้ยพี่ผ่านมาก่อนเออ
เฮ้ยความรู้สึกเป็นไงตอนขึ้นนะเหมือน
ตอนตอนอ๋อจริง ๆก็คือหนูก็ได้รับโอกาสให้ผ่านเข้ามาทำงานตรงนี้ก็รู้สึกแบบเออดีเหมือนกัน แล้วก็อยากให้ทุกคนสู้ๆค่ะ เชื่อว่าทุกคนก็มีแบบเวลาของตัวเอง
เฮ้ยพี่พีทร้องไห้น้ำตาซึมแล้วเพราะว่าแซงเป็นพี่คนแล้ว
แต่งตัวแล้ว
นี่คือนี่คือเราดีใจที่
หน้าตาแบบ proud mommy
อยู่หลังเวทีได้มีพูดคุยกับน้องๆไหมคะ
ไม่หนูให้กำลังใจนะ หนูอยู่ข้างเวทีก็เห็นน้องๆกำลังเตรียมตัวขึ้นเวทีกันหนูก็แบบอุ้ยสู้ๆนะอะไรแบบนี้
จะเป็นแนวแบบว่า
น่ารักกันทุกคนเลยเห็นใกล้ๆแล้วก็แบบเออโตขึ้นไปจะต้องเป็นศิลปินที่คุณภาพแน่
ทุกคนดูมีความสามารถที่ดี
แค่เดินผ่านก็เห็นออร่า
คือเมื่อก่อนรุ่นพี่เลี้ยงเรา เดี๋ยวเราเลี้ยงน้องแล้วนะเฮ้ยเราเลี้ยงน้องแล้วนะ
ต้องรอดู
ๆแล้วเราแล้วเรามีออร่าไหม
เราต้องมีอยู่แล้ว
เราไม่ตอบไง
แล้วแค่ถ้าเดินเปิดวันนี้ทุกคน
นี่
ฮือฮากันเลยทีเดียว
ฮือฮาที่แปลว่าพวกหนูฮือฮากันเอง
โตขึ้นยังคะ FELIZZ โตขึ้นยังคะ
โตขึ้นแล้วเพราะว่าเรามีน้องแล้ว
เรารู้สึกไหมเรารู้สึกเอง
เป็นอายุอีกเลย
รู้สึกรู้สึกอะค่ะโตขึ้น เพราะว่าแบบเดินไปก็คือน้องยกมือไหว้แล้ว
เราเราต้องเป็นฝ่ายรับไหว้แล้ว ไม่ฝ่ายรับว่า
แต่จริงๆ FELIZZ โตขึ้นเนาะในในทุก stage ทุกคนดูแบบไม่ตื่นแล้วว่าทุกคนดูเป็นมืออาชีพมากๆแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆก็ยังตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆ
จริง ๆ ภายในใจเนี่ยโอ้โห
ตื่นเต้นจริงๆ
ตื่นเต้นมาก
แล้วก็รับงานได้เรื่อยๆ
พร้อมสั่งสมประสบการณ์เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆมาก
แปลว่าจริงๆ ในแต่ละ stage ที่เราขึ้น เราก็ต้องต้องมีแบบว่ากลับมาทบทวนกันว่า เอ้ย stage นี้เป็นยังไงเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ทวนทุกทุก stage เลยค่ะ นี่ส่งเข้ากลุ่มไลน์ตลอด พี่เจ้าดูจังหวะอันนี้ด้วยนะ
จบปุ๊บ
ดู blocking ด้วยนะ
จบงานปุ๊บ อันไหนที่เป็น focus cam อันใหญ่ๆ หนูส่งเข้ากลุ่มหมดเลย ดู ดูด้วยดูด้วยแล้วก็
ดูด้วยนะ tag อ
tag ออก
แปลว่าจริงๆ เราก็คืออยากที่จะพัฒนาในทุก stage ไม่ได้รู้สึกว่า
ใช่
เอ้ย เราซ้อมมาแล้วขึ้น stage แล้วจบตรงที่ stage ที่เราโชว์
ไม่เคยไม่เคยจบเลย
หนูรู้สึกว่าการเป็นศิลปินก็คือการที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองด้วยมากกว่าแบบคือเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะโลกมันก็เดินไปข้างหน้า
ไม่อยากมีขีดขีดจำกัด
ใช่
เพราะว่าเอออยากทะลุเหมือน maximum ของพวกเราไปได้เรื่อย
แสดงว่าทุกครั้งที่ขึ้นโชว์ก็มีความสุขเต้นสิบรอบร้อยรอบก็ไม่หวั่น
เพราะว่าเต้น
ๆ ไม่หวั่นแต่อาจจะเหนื่อยค่ะ
ใจนี่ไม่หวั่นแต่ร่างกายนี่แอบ
ปีปีหน้า FELIZZ มี plan ยังไงบ้างคะ
โอ้ย
อ่ะเอาเป็นว่า
เฮ้ย มีคนมีคนนี่เว้ย
กี่เพลงดีนะ
เอาเป็นว่าปีหน้าเราติดตามแล้วกันค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็มีหลาย ๆ ที่ให้ทุกคนได้ไปดูนะคะ มีอ่ะมีใกล้ ๆ มีบางแสนเฟสค่ะ แล้วก็มี Cat Expo ค่ะ แล้วก็มี Big Mountain แต่ว่ามี
บิ๊กไปด้วย
GMMTV Starlympic ด้วย
Impact แล้วนะ Impact แล้วนะตื่นเต้นไหมคะ เพราะว่าเพราะเวทีที่เมื่อกี้พูดมา stage ใหญ่ๆ
มันใหญ่ทั้งนั้นเลย
เออ
มากค่ะ
ตื่นเต้น
เพราะว่าทุก stage พวกเราทำกันเต็มที่มากๆเนอะแล้วก็พยายามที่จะเอ่อสร้างอะไรใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ดูกัน พยายามจะทำโชว์ใหม่ ๆ ออกมา พยายามจะโชว์ออกมาในรูปแบบอื่น ๆ บ้างเพื่อที่แบบอยากให้แฟนคลับของพวกเราทุกคนได้ดูอะไรที่แบบว่า
มัน fresh
ใช่ค่ะ
อะไรใหม่
ใช่
อ่ะฝากบอกแฟนๆหน่อย
ฟังหน่อย
ว่าติดตามได้ที่ไหนแล้วเราจะ
ได้
ขอบคุณเขายังไง
ได้ค่ะ ก็ฝากติดตาม FELIZZ ด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูวงพวกเราเอาไว้ด้วย ก็ตอนนี้มี สอง เพลงแล้วนะคะ มีเพลง See Through แล้วก็มีเพลง Abracadabra จงรักจงหลงค่ะ สามารถติดตาม FELIZZ ได้ในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยค่ะ FELIZZ Official ค่ะ
บอกอายุมาก
ฝากเอ็นดู FELIZZ ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะ
insert ลูกเอ่อเอแคร์ดึงไมค์พี่ลงหน่อย มันบังหน้าหนู
ไม่เป็นไรนะขยับขยับ
Insert เอ้ยจริงๆมัน
อ่าโบกมือ bye bye ได้ค่ะ มีท่าไหมคะ มีท่าประจำตัวของเราไหมคะ แมวเหมียวแมวเหมียว
ทำนี่ตรงกลางนะคะต้องนี้นะ ต้องนี้ต่อนะคะ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็น
ต้องนี้นะลูก ต้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะแมวเหมียวแมวเหมียว
มาลูก
มาแล้ว
เด็กต้องมี
ก่อน
ก่อนใช่ไหม
เอา
แมวแมว
ก่อนนะไหนล่ะ คุณจุ๊บ
อ่ะ อ่ะไม่ได้อ่าน แม่แม่กับลูกมาค่ะแม่กับลูกหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
อ่ะโอเคได้ไหม
ซ้ายไปขวาซ้ายไปขวา
อ่ะยิ้มมองไปทางเดียวกันค่ะไปทางเดียวกันนะคะ
ซ้ายมากลาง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 
เราได้ลูกเดียว
ได้ไหมได้ไหม
อ่ะแป๊บนึงซ้ายไปขวาครับ
ค่ะ
อ่า FELIZZ